เอาพี่โอ นี่พี่จะไปไหนอีกแล้วเนี่ยฮะ วันนี้ถ้าไม่ไปทำงานนะ พี่ไม่ต้องกลับมาอีก พี่โอ ไอพี่โอ พี่โอ เฮ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กินกิน
แม่ แม่เรียกผมมามีอะไรเนี่ย
เออ โยโยดูไก่พวกนี้สิ มันโตแล้วอ่ะ เออโยเอาไปสัก2-3 ตัว เอาไปให้หลานแม่กินไหม
ผมไม่เอา แม่มีอะไรแม่ก็บอกมาเลย ไม่งั้นผมจะกลับแล้วนะ
เออแต่เดี๋ยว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 โยเออ คือแม่มีเรื่องให้โยช่วยอ่ะ เอออาทิตย์ก่อนพ่อแกไม่สบาย แม่ก็เลยไปยืมเงินจากข้างบ้านเข้ามา5,000อ่ะ โซ่
เอาป้าพึ่ง
เออโซ่ ป้าว่าจะมาขอยืมเงินสักหน่อย ขอยืมสัก5,000ได้ไหม
ป้า ทำไมไม่ไปขอลูกชายของป้าล่ะ
ลูกชายป้าเขาแต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าแล้ว ก็ไม่อยากไปรบกวนเขา นะ ป้าขอยืมโซ่ก่อน ป้าสัญญานะเดี๋ยวถ้าป้าได้เงินมาป้าจะรีบเอามาคืน
ได้ครับ ผมเพิ่งขายหมูได้เงินมาพอดีเลย เงิน5,000นี้ ผมให้ป้ายืมไปใช้ก่อนนะครับ
ใจจ้ะ
นี่ป้า เอาเงินมาคืนให้ตรงเวลาด้วยล่ะถ้าไม่งั้นจะตามไปทวงถึงบ้าน
จ้ะ เขามาทวงเงินแม่2-3 วันแล้วอ่ะแต่แม่ก็ไม่มีคืนเขา แม่เลยอยากจะขอให้โยช่วยนะ เดี๋ยวถ้าไก่พวกนี้มันโตเต็มที่แม่ขายได้แม่จะเอาเงินมาคืนโยนะ
แม่พูดอะไรเนี่ย แม่ต้องใช้เงินทำไมแม่ไม่บอกผม จะไปยืมของข้างบ้านทำไม งั้นเอางี้ แต่ ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินสดนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปขอกับจิ๊บเขาให้
โย ถ้าโยไม่สะดวก แม่ไม่ยืมแล้วก็ได้
อะไรของแม่เนี่ย รอตรงนี้แหละเดี๋ยวไปเอามาให้
โย โย โย
ที่รัก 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 จิ๊บ
มีอะไรหรือเปล่าพี่โย แล้วนี่พี่ไปไหนมา เมื่อกี้ฉันเรียกก็ไม่ยอมตอบ
จิ๊บ พี่ขอเงินก่อน5,000สิ นะ
พี่เอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะ
คือพ่อพี่ไม่สบายอ่ะแม่พี่ก็เลยไปขอยืมเงินจากเพื่อนข้างบ้าน ตั้ง5,000เนี่ย ตอนนี้เขามาขอคืนจากแม่แล้วอ่ะนะเอาเงินมาให้พี่ก่อนพี่จะไปใช้หนี้แทนแม่
พ่อพี่ป่วย ทำไมแม่พี่ถึงไม่เคยพูดถึงเลยฮะ พ่อกับแม่พี่เขาคิดอะไรกันอยู่อะ
จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ พี่โบพี่โบ คือกู ต้องใช้เงินด่วนอ่ะกูขอยืมเงินสัก5,000ได้ไหม
5,000เหรอ
เฮ้ย จิ๊บ
พี่โอ พี่จะมายืมเงินคนอื่นแบบนี้ทำไมฮะ บ้านเราเองก็มีเงิน จะมายืมเขาทำไม เอา นี่เป็นเงินสด25,000ที่ฉันเก็บเอาไว้ พี่เอาไปใช้หนี้ให้แม่5,000ส่วนที่เหลือ ก็ให้แม่เก็บไว้ใช้ก็แล้วกัน เอา
จิ๊บ ขอบใจมากเลยนะ จิ๊บนี่ดีกับพี่ตลอดเลยอะ
ขอบจงขอบใจอะไรกันพี่โย ครอบครัวของพี่ก็เหมือนครอบครัวของฉันนี่แหละ เราแต่งงานกันแล้วนะ นี่ พ่อแม่พี่อะเลี้ยงพี่ตั้งแต่เด็กจนโต พี่ก็ต้องรู้จักกตัญญูและดูแลท่านจนแก่เฒ่า เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว เออจิ๊บ จิ๊บ เอาเงินนี้ไปให้แม่นะ คือ ที่ให้กับ จิ๊บให้มันไม่เหมือนกันนะ จิ๊บเคยได้ยินคำนี้ไหมอ่ะ การที่มีลูกชายที่ดี มันยังไม่ดีเท่ามีสะใภ้ที่รักแม่นะ เอาเงินนี้ไปให้แม่กันเถอะ แม่ครับ
โย
แม่คะ พ่อไม่สบาย ทำไมแม่ถึงไม่บอกพวกเราคะ รู้ไหมว่าพวกเราเป็นห่วงมากแค่ไหน เห็นพี่โยบอกว่าแม่ไปยืมเงินของคนข้างบ้านมาด้วย เงินนี้แม่เอาเก็บไว้ใช้นะคะ ไม่อยากจะใช้ซื้ออะไร อยากจะกินอะไร แม่ก็ใช้ได้ตามสบายเลยนะคะ ต่อไปถ้าแม่มีเรื่องอะไรแม่ต้องรีบบอกพวกเรานะคะแม่
ทำไม จิ๊บเอาเงินให้แม่เยอะขนาดนี้อะ
เงินนี้ไม่ได้เยอะเลยค่ะ แม่คะ แม่เองก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน แม่ควรมีเงินไว้ใช้นะคะ จะได้รู้สึกสบายใจ แล้วอีกอย่างแม่เองก็ลำบากมามากพอแล้วนะคะ หนูเป็นสะใภ้บ้านแม่ การที่หนูได้กตัญญูต่อแม่ มันก็เป็นสิ่งที่หนูควรทำที่สุดแล้วค่ะ
แม่ เอาไปเถอะ แม่รู้ไหม สำหรับพวกเราแล้ว ขอแค่แม่กับพ่อ มีสุขภาพที่แข็งแรง แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วแม่
ขอบใจลูกมากเลยนะ งั้น เย็นนี้อย่าเพิ่งรีบกลับ แม่จะทำซุปไก่ดำให้กินนะ แต่แม่ต้องไปซื้อซอสซื้ออะไรอีกหลายอย่าง
เดี๋ยวผมจะไปจับไก่มาให้แม่นะครับ
เดี๋ยวหนูไปช่วยแม่ซื้อของนะคะ
จ้ะ
ค่ะ จิ๊บ แกดูสิใครมา งั้นฉันไปก่อนนะ
ปีโป้คะ ฉันขอ ไปเคลียร์กับเขาก่อนนะ
อืม งั้นผมรอตรงนี้นะ
ค่ะ
จิ๊บ คือ ผมต้มไก่กระดูกดำสมุนไพรมาให้อ่ะ เห็นช่วงนี้บอกว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง คุณเอาไปกินนะ จะได้รู้สึกดีขึ้น
โย ฉันรู้นะว่าคุณเป็นคนดี แต่เราสองคนไม่เหมาะสมกันหรอก ตัวคุณเองอะนะ ต้องรู้ว่าสิ่งที่ผู้หญิงเขาต้องการจริงๆอะมันคืออะไรกันแน่ ฉันขอโทษนะ ฉันว่า ผู้ชายดีๆอย่างคุณ คงหาผู้หญิงดีๆได้ไม่ยากหรอก
ไม่เป็นไร การที่ผมจะชอบคุณมันก็เรื่องของผม อีกอย่าง แค่ผมทำอะไรดีๆเพื่อคุณบ้าง แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว
รู้ตัวก็ดี
งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ
ใครอะจิ๊บ
แค่เพื่อนนะคะ
ป่ะเดี๋ยวผมพาคุณไปกินซีฟู้ดร้านหรู
เดี๋ยวก่อนสิคะ
มีอะไรเปล่าครับ
ปีโป้ คุณชอบฉันจริงๆใช่ไหมคะ
จิ๊บ ผมรัก และจริงจังกับคุณมากเลยนะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน คุณก็จะรักฉันใช่ไหมคะ
คุณพูดแบบนี้คุณไม่เชื่อใจผมใช่ไหม ผมก็เคยบอกคุณแล้วนี่ ว่าผมจะรักไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ถ้าคุณคบกับฉันแล้ว คุณจะไม่รู้สึกเสียใจภายหลังใช่ไหมคะ
จิ๊บ ผมจะไม่มีวันเสียใจที่เลือกคุณเลยนะ
ปีโป้คะ นี่ค่ะ
อะไรล่ะครับ
คุณลองเปิดอ่านดูสิคะ ปีโป้ ตอนนี้มีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยฉันได้
จิ๊บ นี่คุณมีโรคร้ายทำไมคุณถึงไม่บอกผม อ๋อ ที่คุณมันเลือกผมเนี่ยเพราะว่าคุณอยากได้เงินของผม ไปรักษาโรคของคุณใช่ไหมล่ะ ผมจะบอกคุณให้นะ ต่อจากนี้ไป เราเป็นแค่เพื่อนกัน ส่วนเรื่องนี้ มันไม่เกี่ยวข้องกับผมเลยนะ
โย ทำไมคุณถึงยังไม่ไปอีกอะ
จิ๊บ ผมได้ยินหมดแล้วนะ
จิ๊บ นี่คุณมีโรคร้ายทำไมคุณถึงไม่บอกผม
ในบัตรนี้มีเงินอยู่50,000นะ เป็นเงินเก็บทั้งหมดของผม อ่ะ คุณเอาไปนะ ไปเถอะนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีเงินมากมาย ไม่ได้รวยเหมือนเขา แต่จิ๊บไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะหาเงินมารักษาจิ๊บให้ได้ ผมไม่ปล่อยให้จิ๊บเป็นไรไปหรอก สู้ๆนะ
จี๊บ โอ๊ยโอ๊ยไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าบนโลกนี้ยังมีผู้ชายดีๆแบบนี้อยู่
จิ๊บ นี่มันหมายความว่าไงอะ
จิ๊บนี่แกตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกใคร
ฉันตัดสินใจแล้ว ยังไงซะโยเขาก็เป็นคนที่ฉันเชื่อใจและไว้ใจที่สุด
ไม่อะฉันเชื่อว่าปีโป้ดีกว่า เขาเป็นคนดี แถมฐานะที่บ้านเขายังรวยอีกต่างหาก
ไม่อะฉันเลือกแล้ว
งั้นเอางี้ไหม เรามาเล่นเกมนี้กันเถอะ
เกมอะไร
เอาหูมานี่
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
เอานะแกเชื่อฉันเถอะ มันเป็นความผิดของฉันเองแหละโย นายอย่าไปโกรธจิ๊บเขาเลยนะ <laughs> มันเป็นความคิดของฉันเองอะ เธอสองคนเคลียร์กันเองนะฉันไปก่อนนะ
แล้ว หมายความว่า จิ๊บไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไรใช่ไหม
โย นายนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลยนะ เอกสารฉบับเนี้ยเป็นของปลอมต่างหากเรา
ฮะ ของปลอม ใจหายใจคว่ำหมดเลยจิ๊บ นึกว่าจะเป็นโรคร้ายแรงอะไรซะอีก ต่อไปอย่าเล่นแบบนี้อีกนะ
โย ขอบใจมากเลยนะ ที่คอยอยู่เคียงข้างฉัน และให้กำลังใจฉันมาโดยตลอด ขอบใจนะ
งั้น ต่อไปนี้ ให้ผมเป็นคนดูแลคุณได้ไหม
คืนไปเลย แล้วไก่กระดูกดำฉันล่ะ
กินไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมไปทำให้ใหม่นะ